สวัสดีค่ะพวกเรา Minimour ไม่ใช่บวชไอ้ซีไอ้ตุ้ยแล้วก็แล้วก็เส้นค่ะ
บอกไปข้างหลังปวดหมด
คอนเทนต์เลย
ทำไมกูเป็นอย่างเงี้ยวะ
เหมือนรถน้ำผึ้งเลย ปตทด้วยกูไป
เราจะมารีวิวน้ำพุน้ำพุ น้ำพุของภูเวียง
อี อุบาท โอเค ขอบคุณค่ะ คลิป คลิป
ตัวเนี้ยมินิมอลเลยค่ะ พี่เล็กอะไร เป็นแบบเป็นแบบ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้น่ากลัวมากเลยนะคะ เออกำลังจะ
ว้าวน้ำใสมาก นี่เรามาทำเบื้องหลังนะคะ
ตัวเป็นๆเลยไม่เคยเห็นมาก่อน อุ๊ย ไอตัวนี้น่ากลัวจัง ดูดูดำอยู่ อุ๊ย สวัสดีค่ะ ว่างไหมคะเนี่ย
เออว่างไหมคะ
น่าจะยุ่งนะคะ
เออน่าจะไม่ค่อยว่าง
อิงอาศัยหรือว่าพึ่งพากัน อันไหน อันเนี้ยอันเนี้ยอันอันเนี้ย
ตอนนี้นะคะฝนตกหนักมาก คาดว่าเมืองพลพิทยาคมฝนก็จะตกหนักเหมือนกันขอบคุณครับ
รายงานสตูนะคะคาดว่าฝนน่าจะตกไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานะคะ คิดว่าน้ำน่าจะท่วมโลก โลกน่าจะแตก แล้วก็เราน่าจะต้องย้ายไปอยู่ดาวดวงใหม่ค่ะเศร้ามากเลยนะคะ ดาวดวงนี้น่าจะไม่มีที่อยู่แล้ว เราจะไม่มีดาวที่ชื่อว่าโลกแล้วนะทุกคนเตรียมตัวอพยพ
นะคะเรามี
Crybaby ของแท้ ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ Crybaby นะคะของแท้แล้วก็แตกๆอะไรสักอย่าง
แท้ภาษา
เราเราจะมาแกะไอ้แตกนี่ก่อนนะคะทุกคนว่าจะได้ตัวอะไรคะทุกคนดู
Secret Secret
มีการ
Secret Secret
ไหม
ไม่มีไม่มี
มีการ์ดไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
การ์ดการ์ดการ์ด
ไม่มีการ์ดด้วย
อ๋อเป็นไร
ไม่ใช่กล่องเปล่า
หนึ่งสอง
Crybaby แบบไหน
ทุกคนว่ากล่องนี้จะเป็นอะไรคะ
มึงรีบตุกเข้าไปแล้ว
one two three
เย้
Crybaby ไป
Crybaby
Minimour ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ